สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมอยากพากย์ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องความบ้าคลั่งของการวิวัฒนาการ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจแปลจนเมื่อยที่ได้แปลมังงะสนุกๆเรื่องนี้มาให้พวกเราได้อ่านกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้า ชื่อของฉันคือต้วนเฟย ที่ตอนแรกเป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาธรรมดา แต่แล้วตอนที่ฉันอายุครบ 20 ปี เกิดการระบาดครั้งใหญ่ของซอมบี้ปะทุขึ้นทั่วทั้งโลก ชีวิตที่แสนจะธรรมดาของฉันก็ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง เพราะเจ้าภัยพิบัติวันสิ้นโลกเฮงซวยนี่ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ฉันแทบจะเอาตัวไม่รอดกับโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยอันตราย ฉันกลัวตาย แต่ท้ายที่สุดแล้วฉันก็ตระหนักได้ว่า สิ่งที่ฉันกลัวไม่ใช่ความตาย แต่ว่าเป็นภพหน้าที่ฉันไม่สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวได้อีกแล้ว ครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวที่ฉันละทิ้งมาอย่างเห็นแก่ตัว ในตอนที่อายุ 20 ปี เพียงเพื่อเอาตัวรอด มันก่อตัวเป็นความทุกข์ทรมานจิตใจในทุกๆวัน และนั่นก็อาจจะสะสมกับสิ่งที่ฉันทำไว้แล้วล่ะ ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว แม้ต้องตายก็ขอลงนรกไปชดใช้บาปที่ทำไว้กับทุกคน เวรเอ้ย ไอ้สารเลว ฉันน่ะทุ่มแรงทั้งหมดที่มี แล้วทำไมพวกมันดูไม่เป็นอะไรเลยล่ะ เรานี่อ่อนแอจริงๆ เข้ามาเซ่ฆ่าฉันเลย จะได้จบชีวิตบัดซบนี่สักที ฉันยังไม่ตายเหรอ แล้วทำไมถึงมาอยู่ในห้องล่ะ เป็นไปไม่ได้ บ้านเราตอนอายุ 20 ถูกทำลายไปแล้วนี่ กลิ่นของเลือดและชิ้นเนื้อที่เหม็นเน่าก็หายไปจากอากาศโดยรอบแล้วด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันฝันอยู่ใช่ไหม นั่นมัน ต้วนเฟย ต้วนซินเย่ 24 สิงหา 2011 รูปนี้ถ่ายเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเราพาน้องสาวไปเที่ยวทะเล เพื่อเติมเต็มความฝันที่จะเห็นมหาสมุทรของเธอ ทุกอย่างมันดูจริงเกินไป นี่มันความจริงใช่ไหม หรือแค่ความฝันกันนะ หรือว่ามัน นี่มันตัวฉันตอนอายุ 20 ไม่ผิดแน่ เราย้อนเวลากลับมาแล้วจริงๆสินะ ซินเย่ ถ้านี่เป็นความจริงแล้วก็น้องสาวเราต้องยังอยู่ที่นี่สิ ฉันยังจำได้ดีตอนที่ซอมบี้ระลอกนั้นบุกเข้ามาที่บ้าน เพราะความขี้ขลาด ฉันเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งกับพื้น ท้ายที่สุดเลือกที่จะทิ้งน้องสาวที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้เอาไว้ แล้ววิ่งหนีออกมา ฉันเป็นทุกข์จากความเสียใจตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น และเกลียดตัวเองที่ขี้ขลาด ถ้าสามารถย้อนกลับไปในช่วงก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ ฉันสาบานจะปกป้องซินเย่ครอบครัวที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวด้วยชีวิตของฉัน วันนี้คือ 20 ธันวาคม 2012 หรอ และนั่นก็จดหมายต้อนรับจากมหาลัยของเรา เป็นเรื่องจริง ฉันย้อนเวลากลับมาก่อนวันสิ้นโลก งั้นน้องสาวก็ต้องยังมีชีวิตอยู่แน่นอน นึกว่าจะไม่ได้เจอเธออีกแล้ว ยัยน้อง หืม ไงคะพี่ มีอะไรหรอ พี่ใหญ่หรอ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ต้วนเฟย ฮือซินเย่ ซินเย่ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงๆ พี่โอเคไหม ฝันร้ายหรอคะ ฮือฮือพี่ขอโทษที่เธอต้องตายน่ะ เป็นความผิดพี่ทั้งหมดเลย ฮือฮือเอาน่า เอาน่า ไม่เป็นไรแล้ว หนูจะปกป้องพี่เอง ไม่ได้ พี่ต้องปกป้องเธอ ตอนนี้พี่ไม่อยากให้อะไรก็ตามทำให้เธอบาดเจ็บ นี่ไม่ใช่เวลาจะมารำลึกอดีตซะหน่อย ซินเย่ พี่ต้องออกไปข้างนอกสักเดี๋ยวนะ อย่าออกไปไหนล่ะ โอเคไหม โอเค ขอ2 นาที นี่ คืออะไรหรอ นี่พี่ลืมไปแล้วหรอ สัญญาของพวกเราไง ที่พี่จะเอามันกลับมาติดผมให้หนูทุกครั้งที่พี่กลับมาหาหนูจำได้ไหมคะ พี่จะกลับมาและนำมันมาติดบนหัวของเธออย่างแน่นอน ซินเย่คงต้องรู้สึกอับอายและด้อยค่าเพราะความพิการของเธอ ดังนั้นฉันและเธอจึงมีสัญญาเล็กๆร่วมกัน เพื่อให้เธอไม่ต้องกังวล แต่ไม่ต้องห่วงนะซินเย่ ครั้งนี้พี่จะปกป้องน้องเอง ภัยพิบัติจะเกิดในไม่ช้า วันที่ 21 ธันวาคม แปลว่าเหลือเวลาอีก 20 ชั่วโมง ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น แต่ภัยพิบัติที่จะระเบิดขึ้น โดยไร้คำเตือน ลุกลามไปทั่วทั้งโลกภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง มนุษย์กว่าครึ่งโลกจะกลายเป็นซอมบี้ เหล่าสัตว์อื่นๆกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาด และผู้ที่ถูกกัดก็จะกลายเป็นซอมบี้เช่นกัน ในเมื่อฉันย้อนเวลากลับมาแล้ว ก็คงมัวแต่อยู่เฉยๆไม่ได้หรอก ปัญหาหลักหลังเกิดวันสิ้นโลกนี้ก็คือ ทรัพยากรที่จะทำให้ร้านสะดวกซื้อมีค่ามากกว่าชีวิตมนุษย์ด้วยกัน งั้นอย่างแรกคือต้องกักตุนเสบียงเอาไว้ซะก่อน 11:30 น.อีกครึ่งวันที่เมืองแห่งความเจริญนี้ จะกลายเป็นเมืองแห่งความตายอันน่าสะพรึงกลัว ฉันจะซื้อเจ้าคุกกี้นี่ไปด้วย เพราะซินเย่ชอบมันมากๆ ขออภัยนะคะคุณ คุณคะ ของที่ซื้อไปเยอะมากๆเลย แน่ใจนะคะว่าต้องการรับสินค้าเพิ่มเติม ผมว่านี่ก็พอแล้วล่ะครับ ว่าแต่มีคุกกี้ยี่ห้อนี้อีกไหม ถ้ามีผมขอเหมาหมดเลย เหมาหมดเหรอคะ แล้วคุณจะขนมันกลับบ้านยังไงล่ะคะ ผมเรียกรถมาแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วง ตายล่ะ นี่คุณเรียกรถบรรทุกมาจริงๆด้วย ว้าว นายนี่กระเป๋าหนักนะหนุ่มน้อย ซื้อของมาเต็มรถฉันไปหมดนี่ จะเอาไปทำอะไรน่ะ เผื่อไว้วันสิ้นโลกเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าก็ใช่น่ะสิ ฮ่าฮ่าฮ่าเล่นมุกสินะเจ้าหนุ่ม นายไม่จำเป็นต้องกักตุนเสบียงในเศรษฐกิจที่มั่นคงขนาดนี้หรอกน่า แค่ซื้อเท่าที่อยากได้ก็พอแล้ว หืม น่ารักใช่ไหมล่ะ คนขวานั่นภรรยาฉันเอง และนั่นก็ลูกสาวฉัน วันนี้เป็นวันครบรอบ3 ขวบของเธอล่ะ เฮ้อ จริงๆมันน่าอายอยู่นะ ที่ตอนนี้ฉันยังกลับไปใช้เวลาร่วมกับพวกเขาที่บ้านไม่ได้ เพราะต้องหาเงินให้มากขึ้นนะสิ เอาล่ะ น่าจะครบหมดทุกอย่างแล้ว ฉันเองก็ขอตัวก่อนแล้วกัน นายคิดค่าแรงให้ฉันงามๆล่ะ เดี๋ยวสิคุณ นี่รับกล่องคุกกี้นี่ไปด้วยสิ ดูจากรูปนั่นแล้ว ลูกสาวคุณก็น่าจะชอบยี่ห้อนี้เหมือนกันนะ ไม่รู้ฉันควรจะ นอกจากนั้นแล้วผมจะเพิ่มค่าแรงให้2 เท่า อย่าเอาแต่โทรไปล่ะ กลับบ้านไปหาครอบครัวซะนะ โอ้ ก็ได้ ขอบคุณนะ กลับบ้านซะนะ แล้วอย่าออกมาปกป้องครอบครัวคุณ และรักษาตัวให้ดี แปลกคนจริงๆ น่าหมายความว่าไง ปกป้องครอบครัวให้ดี คนรวยนี่ชอบคิดอะไรแปลกๆแฮะ คุณต้องการให้นำทางไปหาตำแหน่งของลูกค้าคนถัดไปหรือไม่ เอาล่ะ แผนที่เส้นทางตอนนี้ที่เราจะไปคือ 20 นาฬิกา อาวุธฉุกเฉินเสร็จแล้ว แผนที่เรียบร้อยเหมือนกัน หลังจากเกิดภัยพิบัติอินเทอร์เน็ตล่ม โทรศัพท์จะกลายเป็นเหมือนอิฐก้อนหนึ่ง พี่คะ นี่พี่ทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย ซินเย่ อธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อ้าว ทำไมหน้าแดงอย่างนั้นล่ะ มีไข้เหรอคะ อะแฮม มันไม่สำคัญหรอก ถ้าเธอไม่เชื่อพี่น่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมง เธอจะได้เห็นมัน ไปอาบน้ำเถอะ เพื่อซึมซับอากาศที่บริสุทธิ์ แล้วอำลายุคสมัยอันสงบสุขนี่ พี่ใหญ่ ทำไมวันนี้ทำตัวแปลกๆล่ะ เป็นแบบนี้เรื่อยเลย พูดจาเพ้อเจ้อ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นเขาดูซีเรียสหนักขนาดนี้ ทำไมฉันรู้สึกว่าเหตุผลที่พี่พูด มันจะมีจริงๆล่ะ ไม่มั้ง ถึงจะเป็นแค่สัญชาตญาณ แต่ใกล้จะถึงเวลาแล้ว จุดเริ่มต้นของภัยพิบัติ หรือที่เรียกกันว่าการปรากฏที่จะอยู่ตลอดทั้งสัปดาห์ และเมื่อถึงสุดสัปดาห์ผู้คนที่นี่จะต้องตายลงไป และถูกเปลี่ยนให้เป็นซอมบี้ มีเพียงผู้โชคดีเท่านั้นถึงจะรอดพ้นจาก7วันอันคฤโหดนี้ เพื่อต้อนรับการวิวัฒนาการอย่างเต็มรูปแบบ ฉันก็หวังว่าพวกเราจะเป็น 10% ที่เหลือรอดแล้วนะ เที่ยงคืน ไอ้บ้าที่ไหนมันส่งเมสเสจมาตอนเที่ยงคืนกันวะ เจ้าอ้วนคอมพิวเตอร์ฉันขึ้นจอสีฟ้าแล้วฉันก็รีสตาร์ทเครื่องไม่ได้ด้วย กลับมาออฟฟิศทีสิ ไอ้เวรเอ้ย ถามฉันสักคำไหมว่าอยากจะทำโอทีตอนเที่ยงคืนหรือเปล่า ทำกับลูกน้องอย่างกับไม่ใช่คน นี่จะบอกให้ทันทีที่นายเห็นข้อความนี้ฉันขอสาปแช่งให้แกตายตายไปซะ หืม กล้าดียังไงมาเห่าใส่ฉันไอ้หมาจรจัด ไปตายซะ อย่ามายุ่งตอนที่ฉันกำลังโมโหนะเฟ้ย ฉันทำแบบนี้เพื่อให้แกกลัวหรอกนะ เผื่อจะทำให้เลิกทำเหมือนฉันเป็นแค่แมวอ่อนแอตัวหนึ่ง กลับไปแล้วตะโกนใส่ไอ้เจ้านายนี่สักทีดีกว่า สัตว์ประหลาด โอเค เถ้าแก่ผมจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ ผมน่ะรักงานมากๆ เจ้าอ้วนนายอยู่ไหนน่ะ ช่วยด้วย พวกคนในบริษัทมีท่าทางประหลาดมาก นั่นมันตัวอะไรน่ะ สัตว์ประหลาดเหรอ ช่วยด้วย ฝูงซอมบี้ ใครก็ได้ช่วยที ทุกๆคนกำลังจะกลายเป็นซอมบี้หมดแล้ว พี่ใหญ่คะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้คนถึงกัดและฉีกกินเนื้อกันเองล่ะ พวกเขากำลังจะกลายสภาพเป็นซอมบี้น่ะ การปรากฏของวันสิ้นโลกได้เริ่มขึ้นแล้ว